กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟชิงเงิน 500,000 บาทเลยนะครับ วันที่ 17 มิถุนายน 2567 ณ บ้านเปาะโนนนกเขาจุกรูนะครับผม โนนนกเขานะครับผม ค้อวังนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม มี 35 บั้งนะครับ บั้งที่ 1 แอดเทวดา 1 บั้งที่ 2 ส.ราชวงศ์ 1 บั้งที่ 3 ตาพันเปอร์เซ็นต์ 1 บั้งที่ 4 จ.เจริญสุข 1 5 ส.แทรกเตอร์ 6 ช้างเผือก 7 บิ๊กต้อมนะครับผม บวกเจนี่คนสวยนะครับ บั้งที่ 8 นะครับผม หลักซาวนะครับผม บวกวัยรุ่นหมู่ 10 นะครับผม บั้งที่ 9 นะครับ ส.ใกล้ลุงบวกหลานชายเดียวนะครับ บั้งที่ 10 กุหลาบขาว 11 เทพทองพูน 12 สีธาตุบวกเจริญค้าข้าวนะครับ 13 เสือสองฝั่งนะครับ วงเล็บถ้ำทินนะครับผม 14 เทพไทยแลนด์นะครับ 15 เสี่ยโฟปลายตาลบวกท้าวผาแดงครับ 16 เทพโจโฉ 17 เฒ่าซ้ำน้อย 18 ฟิวเจริญ 1 19 ชัยเจริญ 20 อิสระสาธุ 1 21 เงาะป่า 22 บัญจรัตน์ 88 23 ฝูงบินโคราช 24 มังกรทอง 25 มงคล มงคลหยังเนี่ย มงคลดีนะครับ มงคลคนดีนะครับ ขออภัยนะครับ ตัวมันน้อย ลุงหลอดอ่านบ่ถนัดนะครับ บั้งที่ 26 อ.เฉลิมพลครับ 27 หวดทองครับ 28 หลานเจ้าสัวครับ 29 หนุ่มน่าจะรวยครับ 30 แสนสิริ 31 เฮียน้องกองจุนพูนนะครับ 32 เทพกมลบวกเปียกทรงไทยนะครับ บั้งที่ 33 เจอ้อสั่งลุยครับ บั้งที่ 34 น้องบูมครับ 35 ซองดูฮีบวกไล่สิริจิตนะครับผม ทีมงานประสานงานโดย สจ.โอเลนะครับ แล้วก็ประเสริฐนะครับผม <laughs> แล้วก็โกวิทเบิกฟ้านะครับ เฮียน้องนะครับ บวกตาพันเปอร์เซ็นต์นะครับผม เอสเทปาเก่าๆนะครับ เสี่ยกายนะครับผม ว้าวนะครับ ตุลาการทีมงานพ่อกำนันแดนะครับ เมืองมหาครับ สีมงคลราศีหลอดแทน ตุตุจำเดือนนะครับ เบ้ยนะครับ กรรมการชุดใหญ่มากๆเลยนะครับผม มาตรฐานสูงเลยนะครับผม อ่ะ ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับ ส่วนติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผม ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งกะก็ไปอยู่เบิ่งย้อนหลังเอาละกันนะครับ เพราะว่าคิวมันยาวนะครับ ลุงหลอดเฮ็ดซ้ำกันนะครับ หน้าที่ลุงหลอดอ่านนี่มี อ.เฉลิมพลบั้งเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้มีครบแล้วนะครับผม ให้ย้อนกอกลับไปเบิ่งช่วงต้นๆนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ